สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Farn Channel ครับ ผมที่ปรึกษาการขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ หลังจากที่ลูกค้าโทรมาสอบถามเรียกร้องกันมาหลายท่านมากสำหรับเจ้าตัว NextGenRanger เราว่าเมื่อไหร่จะมีชุดแต่งให้เมื่อไหร่จะมีตัวรีวิวแต่งโชว์ให้นะฮะ วันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวด้านซ้ายมือผมเลยนะครับ จะเป็นรุ่น Next Gen Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport ตัวยอดนิยมที่ทุกท่านรอคอยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูเลยว่าออปชันตัวรถจะเป็นอย่างไรชุดแต่งรอบคันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบอกเลยว่าแต่งที่เราที่เดียวเลยนะฮะไม่ได้เอารถออกไปไหนเลย แต่งจบครบที่ Ford พระประแดงเราเลยนะครับ ก่อนนี้รับชมคลิปดีๆเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าตรงนี้จะมีออปชันตัวรถอย่างไร มีราคาเท่าไหร่ มีชุดแต่งอะไรบ้างเชิญรับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport รุ่นยอดนิยมของเรานั่นเองนะครับ เปิดตัวมาที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม สีเลยจะเป็นสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำครับ ตัวนี้ได้มาด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะฮะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมเกียร์ หก สปีดด้วยเลย ก็มันจะเน้นเรื่องการตอบสนองการขับขี่ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าชุดแต่งเป็นอย่างไร เพราะว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะครับ เติมสกู๊ป เติมล้อแม็ก เติมยาง แล้วก็ roll bar พร้อมกันชนเหล็กด้วยครับ เดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแต่งโชว์ของโชว์รูมเรานะครับ ก็ตัวด้านบนเริ่มต้นจากตัวสกู๊ปครับ สกู๊ปทรงฟิตนะฮะ ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกับตัวเดิมเลยครับ โลโก้ม้าสีบรอนซ์เงิน ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวสกู๊ปเนี่ยมันจะสลับสีบรอนซ์เงินกับสีดำด้านนะครับ ทำให้ดูกลมกลืนดูหล่ออย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็สกู๊ปทรงฟิตเนี่ยข้อดีเนี่ยมันจะคุมเต็มทั้งตัวฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะฮะ ก็จะเพิ่มความหล่อเป็นอีกมิติหนึ่งให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับถัดมาด้านล่างครับตัวนี้ไฮไลท์เลยเพราะว่าตัวนี้เราทำการเปลี่ยนตัวไฟ C แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้คือกรณีที่เราเปิดไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติด้วยของ Ford เนี่ยเป็นไฟหน้าอัตโนมัติทุกรุ่นแล้วนะครับตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running Light ครับ กรณีที่เราเปิดไฟตอนกลางวันนะฮะมันจะเป็นเส้นนี้เลยนะครับหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ สังเกตตรงโปรเจคเตอร์ด้านในนะฮะลูกแก้วด้านในก็ส่องสว่างได้ดีมากๆนะครับมันก็จะ แก้ปัญหาเรื่องทัศนวิสัยในการขับขี่ช่วงกลางคืนให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้า ทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับตัวหนังสือ F O R D มาพร้อมไฟสิวสามจุดด้วยเลยนะฮะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟสีส้มนะฮะสามจุดด้วยเลยแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ย สีดำขอบแดงนะฮะสังเกตตรงกระจังหน้าเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะเปลี่ยนแค่ตัวคาดกลางเท่านั้นเองการระบายอากาศการระบายความร้อนก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถัดมาด้านล่างตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมีเฉพาะตัวเบ้านะฮะ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับก็สามารถจะติดเพิ่มได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างเลยว่า จะเป็นอย่างไรนะครับอขอเสริมตรงไฟนิดนึงกรณีที่เราเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวนะฮะ เส้นไฟสีขาวจะเป็นไฟสีเหลืองเหมือนตอนที่ผม แนะนำ ตอนต้นคลิปนะฮะจะเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ ต่อมาด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อ เล็กฮะซุ้มล้อตัวนี้อยู่ประมาณสามนิ้วครับ เป็นซุ้มล้อจากโรงงานเลยนะฮะ ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยก็มีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะฮะสีไม่หลุดไม่ร่อนแน่นอนครับ ส่วนตัวยางก็จะเป็นตัวยาง Maxxis นะครับยาง Big Horn นะฮะยาง all terrain ของเรานั่นเองนะครับตัวนี้ก็มาพร้อม ตัวล้อแม็กขอบสิบหกครับตัวแม็กเนี่ยจะเป็น แม็กสไตล์ออฟโรดนะฮะเป็นวงรีทั้งหมดเจ็ดวงนะฮะแล้วก็จะมีเป็น ตัว สี่คูณสี่ ด้วยแล้วก็เหมือนสไตล์เป็นหมุดหลอกด้วยนะฮะก็สำหรับแนวที่ชอบออฟโรดได้เลยนะฮะตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวสเปคยางนะครับสเปคยางตัวนี้ก็จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะฮะสังเกตตรงยาง all terrain เนี่ย ตัวดอกยางมันจะหนามากเลยนะฮะมันจะวิ่งลุยได้ดีมากแต่ว่าข้อเสียของมันมันจะตะกุยดินที่ถนนออกมาด้านหลังตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยดินเลยนะฮะแต่ว่าข้อดีคือขับสบายขับมันแน่นอนนะครับ ต่อมาด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปครับเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ จะเป็นสีดำเงาสลับดำด้านครับ พร้อมโชว์ตัวเทอร์โบด้วยฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานแต่ว่าคันนี้ลูกค้า คันนี้เราแต่งโชว์เป็นตัวสติกเกอร์ Ranger สีขาวให้ด้วยนะฮะ บันไดข้างก็จะมีความแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ด้านบนนะครับด้านบนกระจกข้างกระจกหูช้างด้านข้างก็จะเป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะฮะ ตัวเดิมไม่มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วฮะ มือจับก็ยังเป็นคงเป็นสีดำเช่นเดิมแต่ว่าการจับการจับก็จะง่ายขึ้นนะฮะก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มแล้วก็กันสาดนะครับแต่ว่าเรามีตัวราวหลังคาสีดำนะครับตัวนี้ก็เช่นเคยเลยฮะไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ก็ทีมงานติดตั้งอย่างดีเลยนะครับ ส่วนสติ๊กเกอร์ด้านข้างเดี๋ยวลองดูนะฮะสติ๊กเกอร์ก็จะ ไม่เยอะมากครับลายนี้ก็จะเน้นเรียบๆหล่อๆนะฮะ ด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือ Ford ด้วยเลยครับส่วน เจ้าตัวด้านหลังด้านบนตัวนี้เป็นตัว roll bar ครับ roll bar เจ้าตัว Outlander นั่นเองนะฮะ roll bar ตัวนี้เนี่ยมีโลโก้สีแดงนะครับแล้วก็จะเป็นเหล็กแท้กันสนิมนะฮะ ข้อดีของเจ้าตัว Next Gen เนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งไปนะครับ เมื่อก่อนเราต้องเจาะตัวรถใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเป็นบล็อก นะครับเป็นบล็อกให้เราใส่น็อตได้เลยนะฮะสำหรับติดตั้ง liner สำหรับแต่งเพิ่มได้เลยนะครับ Ford ก็ ทำตรงนี้มาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะฮะ ต่อมาฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็จะ เริ่มต้นจากด้านหลังก็จะเป็นตัวกันชน Outlander ของเรานั่นเองนะครับ กันชนตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับโอบด้านข้างด้วยป้องกันกันชนด้านข้างมาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงครับ นะครับห่วงโอเมก้าสีแดง ครับมาให้สองจุดเลยนะฮะตัวนี้ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นตัวไฟส่องป้ายทะเบียนยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็สังเกตตรงฝาโปร่งนะฮะฝาโปร่งเนี่ย ทั้ง Ford จะตีนูนเหมือน wide body มาเลยนะฮะโลโก้ Ford ก็จะดูหรูหรากว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่ามีขอบดำด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ตัวร่องไว้ปิดตัวหนังสือ Acrylic Ranger นะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตัวใหม่ด้วยเลยนะฮะ แอล อี ดี ส่องสว่างได้ดีมากๆครับ ตัวนี้ก็สุดยอดจริงๆครับลูกค้าครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะฮะท่านใดสนใจก็ยินดีจัดให้เลยครับ ต่อมาจะเป็นมิติภายในนะครับต่อมาจะเป็นมิติภายในนะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Open Cab Cab เปิดได้นะครับเริ่มต้นจากตัว ประตูด้านคนขับด้านขวาก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นการเล่นลายใหม่ด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็มือจับสีดำครับมือจับจะเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะครับเป็นการบีบเข้าหาตัวอย่างนี้นะฮะ กระจกเป็น central lock ทั้งสี่บานเลยนะครับพร้อมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานด้วยตัวนี้จะเป็นปุ่มเดิมฮะปลดล็อกเติมน้ำมันแล้วก็ล็อกรถครับ auto lock ที่ความเร็วที่ยี่สิบเช่นเดิมนะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะไฟหน้าอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้ก็ตั้งแต่เรียนแจ้งไปก็คือตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยเป็น e-part แบบไฟฟ้าเช่นเคยครับ มาพร้อมตัว multifunction นะครับมาพร้อมตัวปรับเครื่องเล่น Entertainment ได้เลยจอใหม่เลยนะฮะ จอใหม่สิบสองนิ้วครับ touch screen นะฮะจอนี้ตัวนี้ก็อัจฉริยะเป็นอย่างมากเลยมาพร้อมแผงคอนโซลด้านหน้าใหม่ หรูๆหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะแผงคอนโซลด้านหน้าก็ ครบจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะราคาก็เบามากๆเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ส่วนตัวเกียร์ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับตัวเดิมครับแต่ว่าการเปลี่ยนเกียร์มันจะสั้นกว่ามันจะ smooth กว่าเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ครับมีทั้งตัว Type C แล้วก็ ยู เอส บี ธรรมดาด้วยเลยครับ นะครับแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้านะฮะแต่ว่าเบาะผ้าแบบไม่เก็บฝุ่นครับ ส่วนด้านหลังก็จะแถมเป็นตัวเบาะแคปให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้าตัวนี้เจ้าตัว Cat เอ็กซ์ แอล Passport ยอดนิยมของเรานั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ยโชว์ให้เป็นสีบรอนซ์เงินเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสามสีนะสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำครับก็สามารถจะแต่งแบบนี้ได้เลยหรือว่าแต่งตามที่ท่านชอบได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวรถเดิมๆให้ลูกค้าทุกท่านดูเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีตัวรถ Next Gen พร้อมชุดแต่งให้ลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่รับชมกันมากๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ